ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง Aranya Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Aranya Channel ในรายการเปิดโลกออนไลน์ค่ะ เปิดโลกออนไลน์ของเราในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ที่มีชื่อว่าเล็บมือนางต้น ความเป็นมงคล ลักษณะเล็บมือนางต้นจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ คือเล็บมือนางต้น แบบดอกชั้นเดียว หรือดอกลาค่ะ ซึ่งจะมีดอกที่แตกต่างจากเล็บมือนางดอกซ้อนนั่นเองค่ะ เล็บมือนางต้นนะคะ มีถิ่นกำเนิดในฮาวาย ถูกนำเข้ามาขยายพันธุ์ในบ้านเรานะคะ ก็หลายปีมาแล้ว เจริญเติบโตได้ดี ต้นนะคะมีความสูงเต็มที่ประมาณ 2.5 เมตร มีดอกดกสีสันสวยงามสะดุดตา ออกดอกนะคะเป็นช่อตามใบและปลายยอด เมื่อแรกบานนะคะจะเป็นสีขาว เมื่อใกล้โรยจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูและสีแดง ใช้เวลาเปลี่ยนสีนะคะประมาณ 2-3 วัน ดอกเล็บมือนางต้นนะคะ ช่วงแรกๆที่ปลูกนะคะจะไม่เลื้อย แต่พอปลูกไปนานๆเข้านะคะ ต้นเล็บมือนางชนิดนี้ก็เลื้อยหรือไหลได้เหมือนกันค่ะ และจุดเด่นของเล็บมือนางต้นนะคะ จะอยู่ที่ดอกค่ะ ดอกจะดก ทน แต่ไม่มีกลิ่นหอม เหมือนเล็บมือนางซ้อน แต่จะออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ ลักษณะของใบนะคะ ใบเล็บมือนางนะคะจะเป็นใบเดี่ยว ออกตรงข้ามกันเป็นคู่ๆ ลักษณะของใบนะคะก็จะเป็นรูปมน แกมขอบขนาน หรือเป็นรูปใบหอก ปลายใบแหลม หรือมน และมีติ่งแหลม โคนใบจักเว้าเข้าเล็กน้อย ส่วนขอบใบเรียบเป็นคลื่น ใบนะคะก็จะมีขนาดกว้างประมาณ 10-12 เซนติเมตร และยาวประมาณ 14-18 เซนติเมตร แผ่นใบนะคะจะเป็นสีเขียว เนื้อบาง ท้องใบมีขน ปกคลุมเป็นจำนวนมาก ใบอ่อนนะคะจะเป็นสีเขียวอมแดง เนื้อใบบางค่อนข้างเหนียว ก้านใบยาวประมาณ 1 เซนติเมตรค่ะ วิธีการปลูกเล็บมือนางต้น จะนิยมใช้วิธีการเพาะเมล็ด เพราะสามารถขยายพันธุ์ได้ง่าย ขึ้นเร็ว โตไว เล็บมือนางต้นนั้นนะคะ เป็นไม้กลางแจ้งที่ต้องการแสงแดดพอสมควร และต้องการน้ำปานกลาง รดน้ำนะคะแค่วันละ1ครั้ง แต่ถ้าปลูกในกระถางนะคะ ก็ควรที่จะรดน้ำเช้าและเย็น ปลูกด้วยดินร่วนปนทรายที่มีการระบายน้ำได้ดีค่ะ เล็บมือนางชนิดต้นนี้นะคะ เหมาะที่จะปลูกในบริเวณกว้างๆที่มีพื้นที่สักเล็กน้อยนะคะ เพราะกิ่งก้านจะขยายออก พอปลูกไปสักพักก็จะเริ่มไหลหรือเลื้อยเหมือนเล็บมือนางดอกซ้อนบ้านเราค่ะ แต่เล็บมือนางชนิดต้นนั้นนะคะ จะมีกิ่งก้านที่แข็งมากกว่าและใหญ่กว่าค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะชอบแบบมีกลิ่นหอม แนะนำเล็บมือนางดอกซ้อนของบ้านเราค่ะ เพราะจะมีกลิ่นหอมตั้งแต่พลบค่ำจนถึงเช้าเลยทีเดียวค่ะ ในด้านของความเป็นมงคลนะคะ คนไทยสมัยโบราณมีความเชื่อกันว่า บ้านใดนะคะที่ปลูกต้นเล็บมือนางไว้ในบริเวณบ้าน ไม่ว่าจะเป็นรั้วบ้าน ซุ้มประตู หรือบริเวณหน้าบ้าน จะทำให้บ้านนั้นมีความงามเฉพาะตัว มีเสน่ห์เป็นที่ถูกตาถูกใจกับผู้พบเห็นนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับเล็บมือนางต้น คงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามรับชมช่อง Aranya Channel กดติดตามแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ คลิปหน้านะคะ อรัญญาจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ